วิธีดูเลขบัญชีธนาคารกสิกรไทย สามารถดูได้ง่ายๆ ผ่านแอป K Plus ทำยังไงมาดูกัน ก่อนอื่นนะครับให้เราเข้าไปที่แอป K Plus ในมือถือเลย จากนั้นให้กดเมนูอื่นๆ มุมขวาล่างนะครับ และเลือกไปที่เมนูการตั้งค่าตรงนี้เลย จากนั้นนะครับในหน้าของการตั้งค่าให้เรามาดูในส่วนของบัญชีบัตรตรงนี้นะครับ กดไปเลย โอเคครับ ก็จะมีบัญชีของธนาคารกสิกรไทยขึ้นให้เราเลือกตรงนี้นะครับ ในส่วนของตัวอย่างนะครับ ผมมีบัญชีของธนาคารกสิกรไทยเพียง 1 บัญชี แต่ถ้าเพื่อนๆนะครับมีมากกว่า 1 บัญชีนะครับ ก็ให้เพื่อนๆกดเข้าไปบัญชีที่เพื่อนๆต้องการดูเลขบัญชีได้เลย โอเคครับ จากนั้นนะครับเพื่อนๆจะสังเกตเห็นได้ว่าตอนนี้นะครับเลขบัญชีจะแสดงผลบางส่วนเท่านั้น ให้เรามาดูในส่วนของแสดงเลขบัญชีบางส่วนตรงนี้ครับ ก็มันจะมีปุ่มเปิดกับปิดอยู่นะครับ ในส่วนนี้ให้เรากดปิดเลย โอเคครับ เมื่อเรากดปิดเสร็จแล้วก็จะเห็นได้ว่าเลขบัญชีของธนาคารกสิกรไทยนะครับจะแสดงผลครบทั้ง 10 ตัวเลย เพื่อนๆนะครับก็สามารถนำเลขบัญชีตรงนี้ไปทำธุรกรรมต่างๆ ของเพื่อนๆได้เลยนะครับ โอเคครับ ก็วิธีการง่ายๆแบบนี้นะครับในการดูเลขบัญชีของธนาคารกสิกรไทย ผ่านแอป K Plus นะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ